Official อย่างเป็นทางการ สี่ ทีมสุดท้ายในคาราบาวคัพอังกฤษ หลังจากเมื่อคืนได้ทีมสุดท้ายก็คือลิเวอร์พูลคือการชนะทางเวสต์แฮมมา ห้า ประตูต่อหนึ่ง ผลการประกบคู่รอบรองชนะเลิศออกมาเรียบร้อยแล้ว ตามภาพที่พี่ๆเห็นเลยนะครับผม สิงห์บลูเชลซีจะเจอกับทางมิดเดิลสโบรห์ส่วนทางหงแดงลิเวอร์พูลจะเจอกับทางเจ้าสัวฟูแล่ม พี่ๆท่านใดคิดภาพนัดชิงเห็นหรือยังว่าคู่ไหนจะเจอกับคู่ไหน นี่คือ สี่ ทีมสุดท้ายในรอบรองชนะเลิศของคาราบาวคัพอังกฤษ ในส่วนวันที่เตะนะครับยังไม่ออกยืนยันอย่างชัดเจนนะครับ แต่ว่าคาดการณ์ว่าจะเป็นสัปดาห์ที่ เก้า หรือ สิบ มกราคม สองห้าหกเจ็ด นัดที่สองนะครับคาดการณ์ว่าจะเป็นสัปดาห์ที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ มกราคม สองห้าหกเจ็ด เหมือนเช่นกัน คาดการณ์คู่ชิงไว้หรือยังทีมรักทีมชอบของใครหรือเปล่านะครับ คอมเมนต์มาให้กันหน่อยว่า คู่ชิงคาราบาวคัพอังกฤษจะเป็นใครเจอกับใคร ส่วนนี่คืออาโฉมหน้าค่าตา สี่ ทีมสุดท้ายที่จะผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศนะครับ และก็ประกบคู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเชลซีเจอมิดเดิลสโบรห์ส่วนทางลิเวอร์พูลจะเจอกับฟูแล่ม ขอคอมเมนต์มาให้หน่อยนะว่า คิดว่าคู่ชิงจะเป็นใครนะครับ คอมเมนต์มาให้กันหน่อยนะ